สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
เมื่อแสงแรกของวันส่องลงมา ที่สำนักถังในเช้าวันรุ่งขึ้น ทั่วทั้งสำนักก็ถูกย้อมด้วยชั้นของทองคำสลัว ชายหนุ่มยืนอยู่ไม่ไกลจากสำนักถัง เขาเดินไปมา มีสีหน้าประหม่าเล็กน้อย แต่ดูเหมือนกระตือรือร้นมากกว่า ข้ามาเร็วเกินไปหรือเปล่า เด็กหนุ่มพึมพำกับตัวเอง ข้าคงต้องรอสักพัก ขณะที่เขาพูด เขาก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ความกระตือรือร้นของเขาเห็นได้อย่างชัดเจน ในที่สุด เขาก็เดินต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เขาเดินไปที่ประตู สองสามเก้า ก่อนที่จะเคาะประตู แม้ว่าสำนักถังจะมีการพัฒนาอย่างมากในด้านอาวุธวิญญาณ แต่พวกเขาก็ยังคงใช้ประตูที่เก่าแก่และโบราณที่สุด ก๊อก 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 เสียงที่คมชัดดังขึ้น เพียงไม่นานประตูสำนักก็เปิดออก เด็กหนุ่มชุดขาวโผล่ศีรษะออกมา เจ้ามาหาใคร ศิษย์ของสำนักถังถูกแบ่งออกเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการ และศิษย์ในนาม ศิษย์อย่างเป็นทางการไม่ได้มีข้อบังคับเฉพาะเจาะจงสำหรับการแต่งกายของพวกเขา แต่ศิษย์ในนามต้องสวมชุดคลุมนักรบสีขาว พวกเขาดูเรียบร้อยและเป็นระเบียบมาก เด็กหนุ่มด้านนอกตอบ ข้ากำลังตามหาฮั่วอี้เฮา เขาอยู่แถวนี้ไหม ศิษย์ในนามของสำนักถังพยักหน้าและตอบว่า ผู้อาวุโสฮั่วอยู่แถวนี้ ชายหนุ่มกล่าวอย่างตื่นเต้น ข้าคงต้องรบกวนเจ้าแจ้งว่า โมเฉียนกำลังตามหาเขา เพื่อให้ได้รับความเคารพจากศิษย์คนนี้ เขาจึงกล่าวเสริมว่า ข้ามาจากสื่อไลเคอร์ ศิษย์ในนามเริ่มทำตัวรอบคอบมากขึ้น กรุณารอสักครู่ ข้าจะแจ้งให้เขาทราบ ในขณะที่หวยเฮายังเด็กอยู่ สำนักถังก่อตั้งโดยพวกเขาทั้งเจ็ดคน ศิษย์ที่มาสำนักในภายหลังเรียกเขาว่า ผู้อาวุโส นอกเหนือจากสถานการณ์พิเศษบางอย่าง เด็กหนุ่มที่เดินไปมาอยู่หน้าประตู คือโม่เฉียน ผู้ซึ่งเสี่ยงชีวิตของเขาในปยาชิงโต กับหัวอีเฮาเมื่อไม่นานมานี้ เขาเป็นหนึ่งในศิษย์จากลานด้านใน ที่ได้รับการเลี้ยงดูจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ นับตั้งแต่เขากลับมา เขาก็ไม่รู้สึกสงบอีก อาวุธวิญญาณป้อมปราการขับเคลื่อนด้วยตัวเองทุกภูมิประเทศได้ทิ้งความประทับใจไว้ในใจของเขา ระหว่างทางกลับไปที่โรงเรียนหวยเฮาได้สอนวิธีควบคุมบางอย่างแก่เขา โมเฉียนเองก็ลองดูด้วยตัวเอง นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องการ การปกป้องจากใคร ในความเป็นจริง แม้แต่หวยเฮาก็ไม่รู้ว่าโมเฉียนมีความสำคัญต่อโรงเรียนซือไหลเคอร์เพียงใด ในแง่ของความสามารถ นักเรียนระดับสูงจากลานด้านใน สามารถเอาชนะโมเฉียนได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม ความสามารถของเขาพิเศษเกินไป ในตอนนั้น จางเล่อเฉียนและไช่เหมยเออเพิ่งพูดถึงวิธีการใช้ทักษะเสริมในระยะไกลของเขาเพียงแค่สั้นๆ แต่ก็ไม่ได้ระบุว่า ประสิทธิภาพของมันมากน้อยเพียงใด แม้แต่หัวอีเฮาก็ยังละเลยจุดนี้ไป ด้วยความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของโม่เฉียน หรือมากกว่านั้นคือการขาดสิ่งนั้น เขาสามารถเข้าสู่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้อย่างไร นอกเหนือจากหัวอีเฮาที่ได้เข้าสู่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ด้วยโควต้าแล้ว เขาเป็นคนที่ผ่านการทดสอบได้ง่ายที่สุด เขามีวงแหวนวิญญาณเพียงวงเดียว และแสดงทักษะวิญญาณเพียงอย่างเดียว ก่อนที่เขาจะได้รับการยอมรับจากโรงเรียน เขาแสดงให้เห็นทักษะวิญญาณเสริม ประสิทธิภาพธรรมดา ซึ่งเรียกว่ารัศมี วงแหวนวิญญาณของเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนกัน ผลของมันปกติมาก อย่างไรก็ตาม มันครอบคลุมวงกว้างหนึ่งกิโลเมตร นี่หมายความว่าโมเฉียนสามารถยกระดับทุกคนในพื้นที่นี้ ได้ถ้าเขาเต็มใจ แนวคิดแบบไหนกันนะ การพัฒนานั้นไม่มีนัยยะสำคัญอะไร ไม่มีนัยยะสำคัญอะไรนัก ถ้ามีคนเพียงคนเดียวที่ได้รับการพัฒนา แต่ถ้ามีคนเป็นหมื่นคนล่ะ ถ้าความสามารถบางประการของทุกคนได้รับการพัฒนาขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลายเป็นตัวเลขที่น่ากลัว เป็นผลให้เขาได้รับการยกย่องอย่างมาก จากโรงเรียนทันทีที่เขาแสดงทักษะวิญญาณแรกของเขา ไม่เพียงแต่เขาจะได้รับการยอมรับโดยตรงจากโรงเรียน แต่เขายังได้รับการเลี้ยงดูให้เป็นศิษย์จากลานด้านในในทันที ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ระดับการฝึกฝน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ระดับการฝึกฝนพลังวิญญาณของโมเฉียนได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การดูแลเป็นพิเศษของอาจารย์จากโรงเรียนซือไหลเคอร์ แม้ว่าเขาจะเทียบไม่ได้กับนักเรียนคนอื่นๆ ในวัยเดียวกัน จากลานด้านใน แต่อัตราการพัฒนาของระดับการฝึกฝนของพลังวิญญาณของเขาก็เร็วกว่า วิญญาจารย์คนอื่นๆ นอกสำนัก พรสวรรค์โดยกำเนิดของเขาก็ถูกตระหนักได้อย่างช้าๆ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ทุกวงแหวนวิญญาณที่เขาเพิ่ม จะเพิ่มพื้นที่ที่เขาสามารถปกคลุมได้ด้วยรัศมีของเขา มันน่ากลัวมาก หลังจากที่เขาได้รับวงแหวนวิญญาณหกวง ทักษะวิญญาณของเขาจะสามารถใช้ได้ ภายในวงกลมที่ทอดยาวถึง หก กิโลเมตร โรงเรียนซื่อไหลเคอร์ได้เคยจัดตั้งกลุ่มวิจัย เพื่อหารือเกี่ยวกับวิญญาณยุทธของเขาเพิ่มเติม ข้อสรุปของพวกเขาคือ วิญญาณยุทธของโมเฉียนได้กลายพันธุ์ และสร้างบางสิ่งที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ เมื่อเขาแสดงทักษะวิญญาณของเขา รัศมีที่เขาปลดปล่อยจะสะท้อนกับองค์ประกอบต่างๆ ในอากาศก่อนที่จะดูดซึมพวกมัน รัศมีของเขาจะกลายเป็นความสามารถประเภทพื้นที่ที่อ่อนแอมาก แต่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ ถ้าเขาต่อสู้ในสงคราม
ความสามารถโดยรวมของกองทัพของเขาจะเพิ่มขึ้นแค่ไหนกัน
ผลลัพธ์การเพิ่มประสิทธิภาพของรัศมีของโม่เฉียนนั้นธรรมดามากสำหรับวิญญาจารย์ทั่วไป มันไม่สามารถเทียบได้กับวิญญาจารย์เครื่องมือที่โดดเด่นอย่างหอแก้วเจ็ดสมบัติ อย่างไรก็ตาม ความแข็งแกร่งของเขานั้นก็เริ่มเห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีผู้คนจำนวนมากอยู่รอบๆ วิญญาณยุทธของเขานั้นเกิดมาเพื่อทำสงคราม โดยเหตุนี้ โรงเรียนสื่อไหลเคอจึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาน้อยไปกว่าหวยเฮา พวกเขาตัดสินใจที่จะอนุญาตให้เขาได้เข้าไปในศาลาเทพสมุทรเมื่อเขาได้รับวงแหวนวิญญาณทั้งหมดแปดวง อย่างไรก็ตาม โมเฉียนมีความคิดของเขาเอง หลังจากที่เขาได้รับการยกย่องจากโรงเรียน เขายังเป็นเด็กหนุ่มที่น่าหลงใหล ในฐานะวิญญาจารย์ในโรงเรียนซื่อไหลเคอ เขาจะไม่กระหายที่จะต่อสู้ได้อย่างไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาออกไปนอกถิ่นฐาน เพื่อฝึกฝนกับคู่หูของเขา เขาก็จะได้รับการปกป้องอยู่เสมอ เขาแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อคู่หูของเขาออกไปต่อสู้และฆ่าฟัน เขาสามารถที่จะปลดปล่อยรัศมีของเขา ที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพกับคู่หูของเขาได้ โมเฉียนมักจินตนาการว่า เขาจะบุกเข้าไปในป้อมปราการของศัตรู พร้อมกับศิษย์คนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม เขาสามารถทำเช่นนั้นได้หรือไม่ ไม่ เขาทำไม่ได้ ในบรรดาวิญญาจารย์ในระดับเดียวกัน เขาเป็นหนึ่งในคนที่อ่อนแอที่สุด เขาไม่มีแม้แต่ทักษะการต่อสู้ เขาจะบุกเข้าไปในดินแดนของศัตรูได้อย่างไร เขาจะต่อสู้กับศัตรูได้อย่างไร นี่เป็นความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่โมเฉียนมีอยู่ในใจของเขา อย่างไรก็ตาม เขาเห็นแสงแห่งความหวัง เมื่อเขาอยู่ในป่าใหญ่ชิงโต สิ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเขาได้ คำพูดของฮวยเฮาทำให้เขาประทับใจอย่างมาก ความตกใจที่เขาได้รับ จากการเรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธวิญญาณป้อมปราการทุกภูมิประเทศนั้น ก็เป็นประวัติการเช่นกัน ภายใต้การนำของฮวยเฮาเขาได้ปลดปล่อยรังสีวิญญาณ และตัดต้นไม้หนาทึบ ณจุดนั้นโมเฉวียนรู้สึกตื่นเต้นมาก จนแทบจะกรีดร้อง นี่เป็นการโจมตีครั้งแรกที่เขาปล่อยออกมา ในฐานะวิญญาจารย์ อาวุธวิญญาณ ใช่แล้วข้าสามารถที่จะลองใช้อาวุธวิญญาณดูได้ อาวุธวิญญาณจะไม่ปะทะกับรัศมีของเขา หลังจากกลับมาได้สองวัน หัวใจของเขาก็รู้สึกราวกับถูก แมวข่วน เขาใช้เวลาทั้งคืนโดยไม่ได้นอน ในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ในตอนเช้าเขาไปหาฮวยเฮา ในขณะที่เขามีขอบตาสีดำ แต่เขาพบว่าฮวยเฮาไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน โมเฉียนรู้ว่าฮวยเฮาและเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์นั้น มาจากสำนักถัง นอกจากนี้เขายังรู้ตำแหน่งที่แน่นอนของสำนักถัง จากศิษย์ในลานด้านในคนอื่นๆ ก่อนที่เขาจะเดินทางมาที่นี่ แต่เขาก็ไม่ได้บอกใช่เหมยเออเกี่ยวกับความตั้งใจของเขา เพราะยังไงซะ เขาก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ถ้าพวกเขารู้ว่าเขาอยากเรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธวิญญาณ แล้วถ้าพวกเขาไม่ยอมรับล่ะ โมเฉียนรู้สึกขอบคุณโรงเรียนมาก ที่เลี้ยงดูเขา อย่างไรก็ตาม มันเป็นความฝันของเขาเสมอ ที่จะเป็นนักรบในสนามรบ ในที่สุดความฝันของเขาก็ชนะเหตุผลของเขา ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามาที่นี่ สิ่งแรกที่เขาต้องการตามหาฮวยเฮาคือ เขาสามารถเป็นวิศวกรวิญญาณได้หรือไม่ และเขาสามารถเป็นวิศวกรวิญญาณแบบไหนได้ ในขณะที่โมเฉียนกำลังคิดหาวิธี หัวอีเฮาก็เดินออกมา ขอบตาของหัวอีเฮามีสีดำอยู่รอบๆ ซึ่งเป็นสีแดงเล็กน้อย ผู้อาวุโสโมเฉียน เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เชิญด้านในเลย หัวอีเฮารู้สึกสับสน ที่จู่ๆโมเฉียนก็ปรากฏตัวขึ้น หากเขาอยู่ในสภาพปกติ เขาอาจจะเดาได้ แต่ตอนนี้เขาเหนื่อยมากแล้ว เสียงที่พูดคุยกันตลอดทั้งคืน จึงแหบแห้งเล็กน้อย โมเฉียนรู้สึกอายเล็กน้อยในขณะที่เขาพูด อีเฮาขอโทษด้วยที่มาอย่างกระทันหัน ถ้าสำนักถังไม่สะดวก เราสามารถมาพูดคุยกันข้างนอกได้ หัวไอเฮาลากเขาและหัวเราะ ไม่สะดวกอะไร สำนักถังและโรงเรียนไม่ได้ต่างกัน ผู้อาวุโสโมเฉียนไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนี้ มาคุยกันด้านในเถอะ ในขณะที่เขาพูด เขาก็อดหาวไม่ได้ หวยเฮาหัวเราะอย่างขมขื่น ข้าไม่ได้พักผ่อนเลย ข้ากำลังคุยเรื่องอาวุธวิญญาณกับอาจารย์จนถึงเช้า ผู้อาวุโสโมเฉียน ดูเหมือนว่าเจ้าจะนอนหลับไม่สนิทเช่นกัน โมเฉียนหัวเราะอย่างขมขื่นเช่นกัน ในหัวของข้าเต็มไปด้วยอาวุธวิญญาณ เจ้าให้ขนมปังชิ้นใหญ่กับข้า และขนมปังนี้ก็อร่อยมาก แม้ว่าหวยเฮาจะหลงทางเล็กน้อย แต่เขาก็เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว หลังจากได้ยินคำพูดของโมเฉียน ผู้อาวุโสโมเฉียน เจ้าต้องการเรียนรู้วิธีใช้อาวุธวิญญาณใช่ไหม นั่นไม่ใช่ปัญหา ข้าได้แนะนำให้กับโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้อาวุโสเฉียน ผู้อำนวยการเหวียน และผู้อาวุโสซ่ง ได้อนุมัติแล้ว ทางโรงเรียนกำลังจะเริ่มสอนทุกคน เกี่ยวกับวิธีการใช้อาวุธวิญญาณ ดวงตาของโมเฉียนสว่างขึ้น เขารู้ว่าเขาไม่ได้เดินทางโดยสูญเปล่า หลังจากได้ยินข่าวนี้ ขณะที่หวยเฮาพูด เขาก็เดินไปที่ห้องโถง มันยังเช้าอยู่ แม้ว่าทุกคนจะตื่นแล้ว แต่พวกเขาก็ยังอาบน้ำและทานอาหารเช้าอยู่ หลานด้านหน้าเงียบมาก หวยเฮาให้โมเฉียนนั่งลง และเทน้ำหนึ่งแก้วให้กับเขา หลังจากนั้นก็พูดว่า ผู้อาวุโสโมเฉียน เจ้าสามารถถามอะไรก็ได้ ตราบเท่าที่ข้ารู้ ข้าจะตอบเจ้า แม้ว่าเขาจะเหนื่อย แต่เขาก็มีความประทับใจที่ดีต่อโมเฉียน และยินดีที่จะช่วยเหลือ โมเฉียนกล่าวโดยไม่ลังเลว่า หวี่เฮา เจ้าไม่ต้องเรียกข้าว่าผู้อาวุโสอีกต่อไป ข้ารู้สึกอับอายมากต่อหน้าเจ้า ในฐานะรุ่นพี่ ข้าไม่เก่งขนาดนั้น ถ้าเจ้าปฏิบัติกับข้าเหมือนเพื่อน เจ้าสามารถเรียกข้าด้วยชื่อของข้าได้โดยตรง หวยเฮายิ้มและพูดว่า ตกลง ถ้าอย่างนั้น โมเฉียน เจ้าสามารถถามข้าได้ ถ้าเจ้ามีข้อสงสัย โมเฉียนกล่าวว่า หวี่เฮา เจ้าบอกข้าหน่อยได้ไหมว่า ข้าจะสามารถไปถึงระดับไหนได้ ถ้าข้าเรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธวิญญาณตอนนี้ เจ้าควรรู้ว่าวิญญาณยุทธของข้ามีความพิเศษเล็กน้อย เมื่อข้าแสดงทักษะวิญญาณของข้า ข้าไม่จำเป็นต้องควบคุมพวกมันเลย เพราะมันเป็นทักษะวิญญาณประเภทพื้นที่ ข้าได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างในโรงเรียน แต่ตอนนี้ข้าถูกจำกัด ด้วยวิญญาณยุทธของข้า ข้าต้องการเป็นวิศวกรวิญญาณ ข้าต้องการเป็นเหมือนพวกเจ้าทุกคน ต่อสู้กับศัตรูของเรา และไม่ซ่อนตัวอยู่หลังทุกคน เมื่อเขาพูดจบประโยคนี้ เสียงของเขาฟังดูร้อนรนมาก หวยเฮาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะถามว่า ผู้อาวุโสโมเฉียน ตอนนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว โมเฉียนตอบว่า ยี่สิบห้า หวยเฮาพูด ถ้าหากเจ้าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างอาวุธวิญญาณ เจ้าก็แก่เกินไป ทุกแง่มุมของความรู้เกี่ยวกับการสร้างอาวุธวิญญาณนั้นซับซ้อนมาก เจ้าต้องมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งก่อน มันยากมาก โมเฉียนรู้สึกกังวล หลังจากได้ยินคำพูดของเขา แต่เจ้าไม่ได้บอกข้าหรือว่า หัวอีเฮายกมือขึ้นขัดจังหวะเขาแล้วพูดว่า ไม่ต้องกังวลไป ให้ข้าพูดให้จบก่อน เจ้าอายุเยอะเกินไปที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างอาวุธวิญญาณ อย่างไรก็ตาม มันยังไม่สายเกินไปสำหรับเจ้าที่จะเรียนรู้การใช้มัน สำหรับวิญญาจารย์อย่างเราสองคน การใช้และการสร้างอาวุธวิญญาณ เป็นสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คำแนะนำของข้าก่อนหน้านี้คือ ให้เจ้าลองใช้อาวุธวิญญาณ เพื่อปกป้องตัวเอง และเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ โมเฉียนยังคงถามต่อไป ข้าจะบรรลุมาตรฐานอะไรได้บ้าง ถ้าเลือกที่จะใช้มันอย่างเดียว หวยเฮาตอบว่า หากเจ้าต้องการใช้มัน ข้าแนะนำให้เจ้าใช้ อาวุธวิญญาณป้อมปราการทุกภูมิประเทศ เพราะสถานการณ์ของเจ้า ไม่เพียงแต่พวกมันจะช่วยให้เจ้า เพิ่มการป้องกันรอบด้าน แต่พวกมันยังแข็งแกร่งมากอีกด้วย เพราะพวกมันมีขนาดใหญ่มาก หากมีขวดนมวิญญาณที่เพียงพอ เจ้าก็จะสามารถเพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอด และความแข็งแกร่งในการต่อสู้ในสนามรบได้อย่างมาก หลังจากที่เฉียนจือเหวินค้นคว้าเกี่ยวกับขวดนมวิญญาณปิดผนึกเสร็จสิ้น อาวุธวิญญาณจำนวนมากสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับอาวุธวิญญาณที่มีขนาดใหญ่ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาในการเติมพลังวิญญาณ แต่ก็สามารถใช้งานได้เป็นเวลานาน โดยไม่ต้องกังวลว่าพลังวิญญาณในขวดนมจะหมดลง ยิ่งไปกว่านั้น วิญญาจารย์ก็ไม่ต้องกังวลว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาจะลดลง ด้วยการปรากฏตัวของขวดนมวิญญาณ และเทคนิคลับของสำนักถัง การที่คนธรรมดาจะใช้อาวุธวิญญาณในอนาคต ก็ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป โมเฉียนพยักหน้าและกล่าวว่า นี่หมายความว่าพลังวิญญาณของข้าจะเพิ่มขึ้น เมื่ออาวุธวิญญาณดังกล่าวแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหม ข้าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ในการเรียนรู้วิธีใช้งาน หัวอีเฮาตอบ เจ้าต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน เพื่อเรียนรู้การควบคุมพื้นฐานของพวกมัน ถ้าเจ้าต้องการควบคุมให้เชี่ยวชาญ เจ้าต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามเดือน การควบคุมอาวุธวิญญาณเป็นเรื่องของการฝึกฝน เจ้าเป็นจักรพรรดิวิญญาณ ซึ่งหมายความว่าเจ้าจะมีเวลาฝึกฝนเพียงพอทุกวัน โมเฉียนปรบมือด้วยความตื่นเต้น และกล่าวว่า เยี่ยมมาก ข้าจะได้เรียนรู้วิธีควบคุม อาวุธวิญญาณป้อมปราการขับเคลื่อน ด้วยตัวเองทุกภูมิประเทศ หลังจากที่ข้ากลับมา อาจารย์จากแผนกวิศวกรรมวิญญาณคนไหน ที่ข้าควรไปหา ให้ช่วยในการเรียนรู้ หวยเฮาตกตะลึงกับคำถามนี้ และตอบอย่างหมดหนทางว่า เจ้าจะไม่สามารถเรียนรู้ทั้งหมดนี้ได้จากโรงเรียน ในตอนนี้ โรงเรียนสามารถเริ่มต้นได้จากพื้นฐาน เพื่อที่เจ้าจะได้เรียนรู้วิธีใช้อาวุธวิญญาณ ที่หลากหลายมากขึ้นในอนาคต ยิ่งไปกว่านั้น อาวุธวิญญาณป้อมปราการขับเคลื่อน ทุกภูมิประเทศ ยังเป็นผลมาจากการวิจัยของข้า เมื่อตอนข้าอยู่ในโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณ แห่งราชวงศ์สุริยันจันทราข้าได้ทำการปรับแต่ง และในที่สุดก็คิดมันขึ้นมา ที่นี่น่าจะมีเพียงแค่ชิ้นเดียว โมเฉียนงงงวย แค่ตัวเดียวหรือ เจ้าขายให้ข้าได้ไหม ข้ารู้ว่ามันคงจะแพงแน่ๆ แต่ข้าจะพยายามหาเงินให้ได้มากที่สุด หวยเฮาพูด ข้าขอโทษ โมเฉียน ไม่ใช่ว่าข้าไม่ต้องการขายให้เจ้า แต่เพราะว่ายังมีความลับมากมายเกี่ยวกับ เทคนิคที่ใช้ในการสร้างอาวุธวิญญาณนี้ เราต้องเก็บเป็นความลับ นอกจากนี้ยังมีการวิจัยและพัฒนาเพิ่มเติม เรายังต้องใช้มันเป็นต้นแบบ หากมอบให้เจ้า เราก็จะไม่มีต้นแบบ ขอแนะนำอะไรหน่อย ข้าให้ความสำคัญกับเจ้า คือเจ้าจะได้รับมัน เมื่อสำนักถังเริ่มผลิตจำนวนมาก ในอนาคต โมเฉียนเต็มไปด้วยความผิดหวัง ข้าต้องรอนานแค่ไหน ข้ายังต้องเรียนรู้วิธีใช้มัน หวยเฮาไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ เฉียนจือเหวินเป็นคนเดียวที่สามารถตอบได้ว่า ต้องใช้เวลานานแค่ไหน ในการสร้างอาวุธวิญญาณนี้ มีวัสดุหลายอย่างที่เกี่ยวข้อง ในการสร้างอาวุธวิญญาณ ป้อมปราการขับเคลื่อนทุกภูมิประเทศ แม้แต่ปัญหาในการผลิต ยังต้องแก้ไขในด้านต่างๆ นอกจากนี้การผลิตจำนวนมาก จะลดคุณภาพของ อาวุธวิญญาณป้อมปราการขับเคลื่อน ทุกภูมิประเทศ เนื่องจากจะใช้วัสดุราคาถูกกว่าในการผลิต นอกจากนี้สิ่งเหล่านี้จะสามารถทำได้ หลังจากการทดสอบอย่างต่อเนื่อง หวยเฮาไม่สามารถบอกเวลาที่แน่นอนได้ โมเฉียนขมวดคิ้ว เมื่อเห็นว่าหวยเฮาถูกทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เขาเป็นเหมือนคนที่ทำอะไรไม่ถูก ลอยอยู่ในมหาสมุทรตอนนี้ เขาพบทุ่นช่วยชีวิต แต่ทุ่นช่วยชีวิตนั้นเป็นของคนอื่น และเขาไม่สามารถใช้มันได้ หวยเฮาถาม อันที่จริง เจ้าสามารถเสริมสร้างรากฐานของเจ้า ได้โดยเรียนรู้วิธีใช้ อาวุธวิญญาณขั้นพื้นฐานก่อน โมเฉียนตอบว่า ข้าเข้าใจว่าเจ้าหมายถึงอะไร ข้าจะเรียนรู้วิธีใช้อาวุธวิญญาณพื้นฐาน อย่างไรก็ตาม ปลอมปราการขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ของเจ้านั้นน่าดึงดูดเกินไป ข้าตื่นเต้นมากแล้ว หวีเฮา เจ้าคิดว่ามันจะได้ผลไหม เขาหยุดชั่วครู่ ราวกับว่าเขามีความตั้งใจมาก เขากล่าวว่า ให้ข้าเข้าร่วมสำนักถัง โดยวิธีนี้ข้าจะมีหน้าที่ปกป้องความลับของสำนักถัง ข้ายังสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับปอมปราการขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้ในเวลาเดียวกัน มันจะดีใช่ไหม หวยเฮาตกใจมาก โมเฉียน เจ้าแน่ใจหรือ แม้ว่าเราจะเพิ่งจัดตั้งใหม่ แต่เรายังคงเป็นสำนัก การเข้าสู่สำนักเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าเจ้าต้องการจะออกไป จะลำบากกว่านี้นะ โมเฉียนกล่าว ในเมื่อข้าเลือกที่จะเข้าร่วมสำนักแล้ว ทำไมข้าถึงอยากออกไปล่ะ สำนักถังจะเต็มใจยอมรับคนไร้ค่าอย่างข้าที่ไม่มีกำลังต่อสู้ไหม เลิกล้อเล่นได้แล้ว ไม่มีคนไร้ค่าในลานด้านในของเราหรอก หากเจ้าเต็มใจที่จะเข้าร่วมสำนักถัง ข้าจะอาแขนต้อนรับเจ้าอย่างมีความสุข หวยเฮารู้สึกยินดี และความเหนื่อยล้าของเขาดูเหมือนจะหายไป แม้ว่าเขาจะไม่ทราบประสิทธิภาพของรัศมีของโม่เฉียน แต่เขาเดาว่ามันจะต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆ เนื่องจากโรงเรียนให้ความสำคัญกับเขามาก วิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งเองก็จะมีประโยชน์มากสำหรับแผนการในอนาคตของเขา โมเฉียนถามว่า หลังจากที่เข้าร่วมสำนักทางแล้ว นั่นหมายความว่าข้าจะสามารถ หวยเฮาพยักหน้าทันที แน่นอน เจ้าไม่จำเป็นต้องใช้มัน เฉพาะในสำนักถัง ข้าเป็นคนเดียวในสำนักถังที่รู้วิธีใช้มัน เมื่อเราอยู่ในลานด้านใน ข้าสามารถสอนเจ้าได้ โมเฉียนกล่าวอย่างมีความสุข ถ้าอย่างนั้นก็ดี ข้าจะเรียนรู้มันก่อน ถ้าหากในอนาคตมีอาวุธวิญญาณดีๆ เจ้าต้องขายให้กับข้านะ หวยเฮาหัวเราะ ตอนนี้เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของสำนักทางแล้ว อย่าพูดถึงเรื่องการขายเลย ข้าจะให้ความสำคัญกับการสร้างสำนักก่อน โมเฉียนตอบอย่างกระตือรือร้น นั่นคือข้อตกลง ข้าต้องผ่านขั้นตอนแบบไหน ในการเข้าร่วมสำนักทาง หวยเฮาตอบ รอก่อนนะ ข้าจะสอบถามศิษย์พี่ใหญ่ก่อน อะไรนะ เจ้าลากคนอื่นมาด้วยหรือ จากลานด้านในหรือ โมเฉียน ทำไมชื่อของเขาถึงคุ้นหูนัก อย่าบอกนะว่าเขาเป็นคนที่สามารถเข้าไปในศาลาเทพสมุทรได้ เมื่อเขาได้รับวงแหวนวิญญาณแปดวง อุ๋ยเฮา เจ้าทำได้อย่างไร เปยเปยพูดอย่างรวดเร็ว เขามองไปยังฮั่วอี้เฮา ราวกับว่าเขากำลังมองคนประหลาด เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันฮั่วอี้เฮาได้นำสมาชิกหลายคนมาที่สำนัก พวกเขารวมถึงนานาวิศวกรวิญญาณที่ตกเป็นเหยื่อของบทพระวิญญาณบริสุทธิ์ จีเจียเฉิน จิงจือเวียน มีกรงเล็บทองทมิฬสองตัว และแม้แต่หัวหน้านักวิจัยของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณ แห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา เขาทำไปได้อย่างไร หลังจากผ่านไปหนึ่งคืน สมาชิกอีกคนมาเคาะประตู เขายังเป็นหนึ่งในสมาชิกของศาลาเทพสมุทรในอนาคตอีกด้วย เปยเปยอยู่ในโรงเรียนมานานแล้ว และยังเป็นลูกหลานของผู้อาวุโสมู่ด้วย แน่นอนว่าเขาย่อมรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ภายในของโม่เฉียนมากกว่าฮวยเฮา ดังนั้นเขาจึงรู้เรื่องของโม่เฉียนมากกว่าฮวยเฮา เมื่อเห็นว่าเป้ยเป้ยตกใจฮวยเฮาก็แตะจมูกของเขาและพูดว่า ศิษย์พี่ใหญ่ ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ โมเฉียนก็แค่ถูกดึงดูดด้วย ปอมปาการขับเคลื่อนด้วยตัวเองของข้า อย่างไรก็ตาม เจ้าก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่สามารถแพร่กระจายออกไปได้ ข้าไม่ได้พูดอะไร ก่อนที่เขาจะเสนอตัวเข้าร่วมสำนักทาง เขาสามารถเข้าร่วมกับเราได้ไหม เขาสามารถคาดเดาคร่าวๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เป้ยเป้ยชี้ให้เห็นว่าโม่เฉียนสามารถเข้าสู่ศาลาเทพสมุทรได้ในอนาคต เปยเปยกล่าว เขาได้รับฉายามาจากผู้อำนวยการเหวียน เขาถูกเรียกว่า ผู้บัญชาการสงคราม ผู้บัญชาการสงครามหรือ ช่างเป็นชื่อที่โดดเด่นอะไรอย่างนี้
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนค่ายาแก้ไอ
แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ